น้ำผักท็อปทำมาเพื่อให้คุณแม่ท็อปกินก่อนเพราะแม่ท็อปเนี่ยเป็นรูมาตอยด์คือตอนแกเป็นรูมาตอยด์ผมสงสารแกจะปวดข้อแกจะอยู่อย่างเงี้ยเอามือจับจับจับข้อมือแกเนาะแล้วก็จะมีข้อเข่าที่มันบวมคุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยให้เป็นอย่างเงี้ยเป็นนานๆเนี่ยเข่าหรือข้อเนี่ยมันจะผิดรูปพอหลังจากที่ให้แม่กินไปประมาณสองอาทิตย์อะข้อมันก็ยุบตอนแรกเนี่ยทำให้แม่กินก่อนเรื่องของเรื่องวิจัยสูตรเนี่ยให้แม่กินทุกอย่างเลยจนรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work มันดีแล้วก็ให้เพื่อนพ่อกินที่แกเป็นสะเก็ดเงินแล้วแกบอกว่าผิวก็ดีขึ้นแล้วไอ้รอยสะเก็ดเงินอ่ะมันก็ไม่พุพองขึ้นมาใหม่มันแห้งเร็วมากสุดท้ายแล้วเราก็ได้เอาตัวเนี้ยมาจำหน่ายเพื่อนๆได้กินเหมือนเหมือนกันผลิตขึ้นมาจากไร่สายชนไร่สายชนเนี่ยเขาทำ nano powder ก็คือเอาผักสดๆมาอยู่ในกระบวนการให้มันเป็นผงโดยใช้เหมือนเข็มอะเล็กๆอะจิ้มจิ้มจิ้มให้เป็นนาโนพอมันเล็กเสร็จปุ๊บพอเราย้อนกลับมาชงน้ำเย็นปุ๊บเนี่ยจะอร่อยเหมือนเรากินน้ำผักสดๆเลยแต่ยังคงเหลือเอนไซม์ให้เราอยู่ให้ลูกให้หลานกินได้ฉะนั้นถ้าซื้อตัวนี้กดซื้อสิบห่อคือคุ้มสุดผมอยากบอกเพื่อนๆว่ามาดูไลฟ์สดได้ถามทีมงานท็อปก็ได้มาฟังเพื่อทำความเข้าใจถ้าคำตอบไม่ชัดเจนก็เข้ามาถามท็อปก็ได้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน